คำว่าคนดีในทางพระพุทธศาสนานั้นต้องเป็นคนอย่างไรครับ และแตกต่างจากคนดีในทางโลกไหมครับเขาสงสัยฮะ คนดีในทางพระพุทธศาสนา กับคนดีในทางโลกเหมือนกันไหมครับ
อือหือคนดีในทางพุทธศาสนากับคนดีในทางโลก ถ้าดีมันก็ดีนั่นแหละนะ จะเป็นคน ทางไหนก็ดีหมด ถ้าดีนะ แต่โวหารของคำว่าดีนี่มันอาจจะต่างกัน ใครดีมาก เขาชอบเรียกคนนั้นว่าคนดี ใครดีน้อย เขาเรียกคนนั้นว่าคนชั่ว <laughs> ถ้าหากว่าใครเป็นแบบนี้ก็เป็นเหมือนกันหมดครับ อ่าเป็นเหมือนกันหมด แต่เราจะเข้าใจคำว่าดีนั้น และจะไปให้คำจำกัดความคำว่าดีนั้นอย่างไรอีกเรื่องหนึ่ง เราต้องไปให้คำจำกัดความของเขาว่าเขา จำกัดความว่าดีว่าอย่างไร ใช่ไหมครับ บางคนนี่โอ้ยเขาไปตกปลามาเลี้ยงภรรยาเขาเขาดีดี เออเราก็พูดเขาไม่ได้นะเขาว่าดีอยู่นะ แต่การตกปลาดีไหมฮะ ไม่ดี การเลี้ยงบุตรภรรยาดีไหมครับ เออดี ตรงนั้นดีนะ ตรงนั้นดี คุณจะเป็นคนในพุทธศาสนา คุณจะเป็นคนนอกศาสนา ถ้าทำอย่างนี้มันก็มีทั้งทั้งสองแบบ ไม่ใช่ว่า ความดีของคนแต่ละ ท้องถิ่นแต่ละที่มันจะต่างกัน โดยประการอื่นไม่ใช่นะฮะ หากใครทำดีก็ดีหมดแหละ แต่ต้องจำกัดความให้ได้ว่าความดีเอาขนาดไหน ความดีเอาขนาดไหนต้องจำกัดความด้วยนะครับ ถ้าหากว่าดีโดยสภาพความเป็นจริง เออ อันนี้พอพูดได้ใช่ไหมฮะ ดีโดยสภาพความเป็นจริงเป็นอย่างไร ดีแบบพุทธศาสนาดีจนเป็นพระอริยเจ้า นะ ดีจนเป็นพระอริยเจ้า ดีจนไม่มีกิเลส ไม่โกรธใคร ไม่โลภจะได้ของใคร ไม่ถือเนื้อถือตัว ไม่อิจฉาริษยาใคร เออ ดีทางพุทธศาสนาอาจจะประพฤติแล้วดีได้แบบนั้น แต่ในศาสนาอื่นพระพุทธเจ้าตรัสไว้เลย ว่าเขาไม่มีวิธีการที่จะให้ได้ดีถึงขนาดนั้น แต่ไม่ใช่ว่าเขาไม่ดี ดีในแบบของเขา นะ เขาให้ทานได้ไหม ได้เขาก็ดี คนพุทธให้ทานได้ไหม ได้ก็ดี คนต่างศาสนามีศีลไหม มีเขาก็ดี คนพุทธมีศีลไหม มีเขาก็ดี เขาสามารถมีเมตตาต่อคนอื่นได้ไหม คนนอกศาสนา มี เจริญฌานอภิญญาอภิญญายังได้เลยใช่ไหมครับ เหาะเหินเดินอากาศได้หมด เขาก็ดีอ่ะ แต่ว่าดีของเขาเนี่ย ยังไม่ มีการหลุดพ้นออกไปจากสังสารวัฏแค่นั้นเอง นะฮะ แค่นั้นเองแต่ว่าดีในทางพุทธศาสนาเนี่ย ดีจนถึงขั้นออกจาก วัฏฏะสงสารได้ อันนี้แค่พูดให้กันฟังว่าถ้าหากเจริญถูกทางนะฮะ ไม่ใช่ว่าโอ้ยดีเฉพาะคนพุทธนะพ้นจากสังสารวัฏเฉพาะคนพุทธนะไม่ใช่อีกแหละ แม้แต่คนพุทธตกนรกก็เยอะอาจารย์ ตกนรกเยอะ ไอ้พระนี่ก็ไม่ใช่ง่ายนะใช่ไหมครับอาจารย์ผัน อยู่ในลักษณะสังยุตอะ อะไรฮะเปรตเปรตพระ บาท ไม่ใช่ไหมฮะ มันจีวรไม่ลอยไปในอากาศก็พระนั่นแหละเป็นเปรต ทำไมพระเป็นเปรตพระดีเหรอไม่ใช่พระไม่ดี นะ ไอ้ความไม่ดีส่งผลมันก็ไปเป็นอย่างนั้นคนนอกศาสนาก็เช่นกันฉะนั้นหากใครทำความดีเขาจะเป็นคนเชื้อชาติ ศาสนาใดก็ดีทั้งหมด แต่หากใครทำไม่ดีอยู่ที่ไหนก็ไม่ดีนะฮะต่างแต่ว่าอุบายในการทำความดีในศาสนาคือเพิ่มขึ้น เพราะมีอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปดอันนำออกจากทุกข์นั่นเองเท่านั้นครับผม
แสดงว่าดีในศาสนาพุทธดีขั้นทานศีลภาวนา ดีนอกศาสนาก็ทานศีลภาวนาได้เหมือนกัน แต่ทานศีลภาวนานอกศาสนาภาวนาของเขาสูงสุดเนวสัญญานาสัญญายตนะ แต่ภาวนาในทางศาสนาของเราสูงสุดคืออรหัตมรรคนะฮะอันนี้ก็เป็นความดีที่แตกต่างกัน